ได้กับ ไอ้เท่า มันเป็นเมียกูมาก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นเพิ่งตกใจเพิ่งต้นเรื่อง
จริงเหรอ
อ่ะกูบอกเลยอย่าเคืองกูนะ อีน่าเนี่ยกูเจอ อยู่ร้านปลาโป่ง มันกินปลาโป่ง
อ่ะ
มันกินปลาโป่ง แต่ว่าอีน่ามันสังเกตป่ะตูดมันจะงอนๆหน่อยนะเนี่ยปลาโป่ง แล้วไม่ได้ทำเนี้ย ทำเนี้ย ไม่มีคนไงกูเดินผ่านไปพอดีเดี๋ยวซ้ายแลขวาไม่มีใครกูเสียบ อีนาคไม่กล้าส่งเสียงเพราะเสียงลูกโป่งมันดังบ้าง กูพามาบ้านเลยพาเข้าบ้านเลย แต่ว่าไม่กล้าบอกเพื่อนว่านี่คือเมียนะกลัวเพื่อนจะอิจฉาเพราะว่าอีนาคมันสวยไง
อ่ะ
เตะปุ๊บกูก็เฮ้ยไอ้เท่ากูฝากฝากฝากหน่อยนะเดี๋ยวกูไปซื้อกับข้าวก่อน นี่ เหตุการณ์พลิกผันตรงนี้
เฮ้ย
ทำไม
กูออกไปซื้อกับข้าวไอ้เท่า
เฮ้ย
เห็นอีหน้าก็อดใจไม่ไหว เกิดการสมสู่เกิดขึ้น กูก็มาเห็นเนี่ย
เรียกสมตู่เลยเหรอ
สมสู่
ผมสู่ใช้คนบอกวะ
โหอ่ะมึงเกิดไม่ทันรุ่นกูใช่สมสู่
อ่า
กูก็ค่อยแง้ประตู นี่ประตูดังอย่างนี้เลย กูนี่แง้ประตู
ได้ยินเลยกูได้ยินภาพเลย
ประตูเบาไปนะประตูเบาไป กูแง้ประตูเสร็จปั๊บมึงเชื่อไหมว่าแม่มึงเนี่ยเห็นกูแต่มัน กลับเยาะเย้ยกู
เฮ้ย
แทนที่จะหยุด แต่กลับยักหน้า เหมือนเป็นการเยาะเย้ยเรียกกูเข้ามาในบ้าน
มันทำยังไง
ยังไง
นี่แม่มึงอยู่งี้ กูจะปิดประตูนั่งทำไมทำกับพี่แบบนี้พี่ทำอะไรให้เธอ กูเนี่ยแง้ประตูอีกทีหนึ่ง คนเรามือเมียทำไมไม่กวาดกู
เออ
แม่มึงใช้ตีนสองข้างอะ ชูขึ้นสูงๆแล้วโบกกูเข้าบ้าน
ยังไงวะ
เฮ้ย
ไง ตีนเหรอ
นี่ตีนกวักเนี้ย มีบางช่วงนะกวักแบบค้างสงสัยแบบตะคริวจะกิน กูนี่ ใจจะขาด แต่มันทำก็คือผู้หญิง แต่พ่อมึงเนี่ยเพื่อนรักกูแท้ๆ
เออ
แทนที่จะหยุดมีไหมมันไม่มี กูค่อยแง้ประตูดูอีกทีหนึ่ง พ่อมึง
เออ
เล่นหน้าเล่นตาหลอกกูแลบลิ้นปิ้นตาหลอกกู
ย้อนเย้ยมึงเลยเหรอ
เจาะ
เยาะเย้ยกู
มันทำแบบไหน
กูอยากเห็น
กูแหวกไปปั๊บระหว่างที่อีน่ากำลังเอาตีนโบก กูเห็นเลย ไอ้เท่าแลบลิ้นหลอกกู บางช่วงแบบกลัวกูจะปิดประตูหนีแม่งเลยแลบลิ้นไวแล้ว
เออ ที่ผาย
มึงฟังกูนะ
เออ
ดีไม่ดี มึง ก็คือลูกกู แต่เอาเถอะลูกเอ้ย เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ถ้ามีโอกาส กูขอจับชายผ้าเหลืองมึงเข้าโบสถ์สักครั้งเถอะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
มีอะไรจะพูดกับกูไหม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
กูมาถึงเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่มึง มึงไปเห็นอีหน้าเขาตอนไหนล่ะ
ก็ ไปซื้อกับข้าวกลับมา
เหรอแล้วกูมีแลบลิ้นใส่มึงด้วยเหรอ
เออ หลอกล่อเพื่อนอะไรเงี้ย
ยังยังไง
เหมือน เหมือนเหมือนคนเล่นกันอ่ะ
ยังไง
เออตีนมันก็โบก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 เงี้ย มันก็ แต่ว่ามันเป็นจังหวะนะบางทีก็มีไวบ้างช้าบ้าง แล้วแต่แล้วแต่ช่วงจังหวะ
เขาถาม ลูกกูเชื่อจะว่าไง
ไม่เชื่อหรอกมันโตแล้ว
ทำไมมึงถึงเป็นคนที่ได้จังไรแบบนี้ฮะไอ้นายถามหน่อย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ไม่ได้รางวัล ลูกกูว่า ลูกกูว่า
ลูกผู้ว่า
เออ
ลูกผู้ว่าอย่างรุ่นนี้ตัวผู้ว่าไม่นั่งเล่นขี้แล้วก็
กูจะไม่ถือโทษโกรธมึงเพราะว่ามึงเนี่ยคล้ายๆคนบ้าคนไม่เก่ง
กูก็พูดเย่ไป
กูเลยเอาของมาให้มึงกิน
เอาอะไร
ของอร่อยนะ
อ่ะ
ของอร่อย
กูว่า
กูจะบอกให้ของอร่อย กุ้ยช่าย
กูใช่ไหม
ของอร่อย
สนใจติดต่อได้นะคะ
กุ้ยช่าย
พรุ่งนี้มีออเดอร์นะจ๊ะ เฮ้ย
ทำไม
ไอ้เข้าไม่ใช่เลยเพื่อน
อะไร
มันจะไม่ใช่กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
มันไม่ใช่
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยกาวเปียก กาวเปียกที่เอาไว้อุดกระดาษอ่ะ โอ้โหเหนียวกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยโอ้โหแบบคุณเอ้ย
ของดีต้องเหนียวแบบนี้
ติดมือดีจัง
ไอ้นี่เขาว่ามันอร่อยใช่ไหม
อืมไม่รู้นะก็ไม่เคยกิน
ใครการันตีได้ว่าอร่อย
อร่อย
มึงการันตีได้ไหมว่าอร่อย
อร่อย
อันแดก
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
เอาไอ้นี่มันท็อปปิ้งออกมาอ่าอ้าปาก อร่อยเนี่ย เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยขนาดของตัวเองยังอ้วกอ่ะ แล้วจะให้กูซื้อแดกยังไงล่ะ
เปรี้ยว
ฮะ
เปรี้ยว
อ๋ออาจจะเป็นสูตรนมเปรี้ยวหรือเปล่า
งั้นถือว่าไม่อร่อย
อาจจะเป็นกุ้ยช่ายสูตรนมเปรี้ยว
อันนี้ของมึง อันนี้เป็นไข่พะโล้ ทางเจ้าภาพ เอามาให้ลิเกกิน
เหรอ
มึงพูดให้ดีว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อ่ะ
มึงพูดไม่อร่อยวันนี้พรุ่งนี้ลิเกเราจะไม่ได้กินอ่ะ อีกใบหนึ่ง
ลูกนี้ยังไม่หมดเลย
กิน เฮ้ยพอจะมีที่ว่าง กุ้ยช่ายเนี่ยจริงๆมันอร่อยแน่ใครบอกไม่อร่อยล่ะ ถ้าไม่อร่อยเพื่อนผมไม่เอามาขายหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันล่วง มันล่วง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวข้าวเหนียวไปอุดก่อน เฮ้ยได้อีกมึงยังได้อีก มึงยังกินได้อีก อร่อยไหม กูถามว่าอร่อยไหม กูถาม
มันไหม
เออ
ไม่ออก
มันไม่พุ่ง ไอ้เหี้ยไม่พุ่ง
ว้ายตรงนี้ไม่พุ่งอับอาย
เออมันมีความสามารถพิเศษที่มันเก็บอาหารได้เยอะนะ
โอ้ยแย่เยอะมาก
เออ เก็บได้เยอะนะ
แล้วยังไง โอ้ย ยังอยู่ มึงเหมือนพวกงูแดกอะไรแล้ว
อยู่เต็มลูกเอาเลยว่าไอ้เหี้ยคืนนี้มีอาหารกิน
กินน้ำหน่อยไหม กินน้ำหน่อย
อะ
เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนกินน้ำไหว้ก่อนไหว้ก่อน
อะไรวะ
มะขามเทศ
เสียเวลาไอ้เหี้ยนั่งแดกไข่ด้วย อะไร
โด
อ่ะไปน้ำ
เอามือล้างมือ
เอาคนได้คน
ไอ้จิ๊บหาย
ล้างปากล้างปาก
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
มันเตะกู
ไอ้เหี้ยกูก็เก่งไปเถอะมันอยากให้กูเตะ มันแค่
กูยังไม่ตบเลย
ไอ้จะขวาน
เอาอย่างนี้เล่นเลย
มันเกลือ
มันจะคือ
เตะสักทีไอ้เหี้ย ใส่เลย
มันลง
เตะเลย
ฮะ
ไม่ได้เตะ
มาเป่าเป่าแทนมึงนี่
นั่งลงเลยนั่งลงเลย อันนี้ลงมาเนี่ยเดี๋ยวกลัวมะขามเทศกลับไปกิน อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนและฟังคำสั่งกู
เออ เออ
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงหกโมงเย็นห้ามพูด ห้ามคุยกัน
เออ
ห้ามเปล่งเสียงออกมาแม้แต่นิดเดียวมึงเข้าใจไหมไอ้นายแล้วมึงจะพูดทำไม
เออ เข้าใจ
เมื่อกี้กูสั่งไว้ว่ายังไง
ห้ามพูด
แล้วมึงจะพูดทำไม กูบอกว่าตั้งแต่ตอนนี้จนถึงกี่โมง
หกโมง
ห้ามพูดนั่นไงมึงพูดออกมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไปอะไร
ห้า
แล้วมึงจะพูดทำไม กูบอกว่าห้ามพูดที่กูต้องตอบมึงอยู่มึงไม่ได้ยินเรื่องอะไรไอ้นาย แม่เขาชอบ ทักทายแม่เขาหน่อย ทักทายแม่เขาหน่อย มึงแอคหรือไงทำไมไม่พูดกับเขา ทักทายแม่เขา
ฮัลโหล
พูดทำไม อย่าพูดให้ได้ยินนะมึงเข้าใจไหม กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย มึงไม่กลัวกูไอ้ที่ไหน มึงไม่กลัวกู มึงชี้กูทำไม มึงไม่กลัวกูใช่ไหมนาย มึงไม่กลัวกูใช่ไหม ทำไมไม่ตอบ มึงหยอกล้อกูเหรอ เล่นลิ้นนักนะเล่นเล่นลิ้นนักนะเล่นลิ้นนักนะ
กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย
ไอ้ที่พาย นี่ถ้าไม่ติดว่าใส่สีเหลืองมันพลาดแล้วกูเตะหน้ามึงแล้ว ลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตา ดูหัวมึงด้วยนะ
ตามไปเลยพี่ ทันไหมอ่ะ หายไปไหนกันแล้วอ่ะ เพราะว่าวิ่งเร็วนะเนี่ย
ไม่ทันพะยะค่ะ
พี่
กระหม่อมฉันตามมันมาวิดวิด
พี่ เสียงน่ากลัวไม่เอาเสียงเนี้ย
ตามมาวิดวิดไม่ทันเลยค่ะ
เหม่แน่ๆเลย
โอ้ยตายแล้ววิ่งมากลางป่ากลางเขา เฮ้ยเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ตายแล้วทาง